يا زينب مظلوم واویلا واویلا يا زینب นึกถึงความโศกเศร้าของท่านหญิงไซนับ يا زينب الغريب أخي يا زينب لوم حسينا بابيلا بابيلا يا زينب لو كنت تري ท่านหญิงไซนับกำลังมองเห็นพี่ชายถือลูกน้อยอยู่ในมือ ยาไซนับلو كنت تري والرضيع بين يديه يا زينب مظلوم حسينا وويلا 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 يا زينب جنانو يا زينب بالغريب أخي يا زينب مظلوم وويلا มาตามไปฮะยาไซนับ อีกฉากหนึ่งที่ไซนับโศกเศร้าเหลือเกินก็คือร่างของพี่ชายต้องค้างอยู่บนทะเลทรายถึงสามวัน ยาไซนับมัซลูมุน วาไวลาเราจะเริ่มบรรยายถึงฉากนั้น ยาไซนับกรีบันกัดกฎาثلاثا بالعراء بقى يا زينب مظلوم حسينا وويلا وويلا يا زينب جنان الزكي يا زينب بالغريب أخي يا زينب مظلوم بابيلا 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 يا زينب لو كنت تريه والرضيع بين يديه يا زينب مظلوم حسينا بابيلا بيلا بابيلا يا زينب جنان أزكي يا زينب بالغريب أخي يا زينب حسينا بابيلا يا زينب غريبا قد قضى ثلاثا بالأراء بقى، يا زينب مظلوم حسينا وويلا ويلا وويلا. يا زينب جينا نعزيك، يا زينب بالغريب أخي، يا زينب حسينا يا ويلا وويلا وويلا. يا زينب جينا نعزيك، يا زينب بالغريب أخي، يا زينب مظلوم وويلا.
ได้ยินเสียงร้อง ก้องดังทุ่งกาบาลา นั้นเสียงใครกันเล่านา เรียกทำหาผู้ใด รำอยู่เดียวได้ ฟูมไฟเหมือนจะขาดใจ น้ำตาหลังข้างผู้ใน ดวงใจแทบขาดฟอ เมื่อมองท้องฟ้าด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง ท่ามกลางเลือดซึ่งจะนอง ในท้องพื้นปัตภี ศพนอนเลียงรายของมวลชนชายชาตรี ของลูกหลานท่านนบี พี่ที่การบาลา ขอดอวันดอยใหญ่เขาจึงฆ่าลูกหลานเขา เป็นท่านผู้สื่อสารของพระองค์นั้นเล่า จะยังมีใคร ที่จะคอยช่วยเหลือเรา เพื่อจะได้คอยบรรเทา ความโศกเศร้าระทม จงอย่ารอลี มี อยู่ในจงตอบมา ข้าใส่นับไม่เรานา จำเสียงข้าได้หรือไม่ นิ่งเฉยอยู่ใหญ่ หรือ ดวงใจเจ้าอาธรรม จนความมืดเข้าครอบงำเจ้าจึงทำเสแสร้ง ข้าเดินนับแล้วเจ็ดสิบสองเลือนล่าง นอนเกลื่อนรายทางร่างเขายับเยินสิ้นที่แผ่นดินแห่งนั้นสั่นสะท้านอารมณ์ ข้าเดินนับแล้วเจ็ดสิบสองเลือนร่างนอนเกลื่อนลายทางร่างเขายับเยินสิ้นที่แผ่นดินแห่งนั้นสั่นสะท้านอารมณ์ขอบอกนบี ว่าวันนี้ลูกหลานของตระกูลแห่งท่านถูกเขาสังหารสิ้น โอยาซารอ แม่จำได้สินอเมื่อท่านมุสตอดอ ได้พูดไว้ล่วงหน้า ว่าวันนี้จะมี มันเกิดขึ้นแล้วโอ้ท่านแม่จ๋า ที่การบาลา ต่อหน้าข้านี้ศีรษะกระเด็นฮุเซนของแม่ อนาจใจแท้ โอ้แม่ข้าเอ๋ยข้าเดินนับแล้วเจ็ดสิบสองเลือนร่างนอนเกลื่อนรายทางร่างเขายับเยินสิ้นที่แผ่นดินแห่ง
สั่นสถานอารมณ์ ลุกขึ้นครับ เซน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 ยาวเซน ฮุเซนอิบนีอาลีฮันกลา ลาท่านศาสดาถูกเขาฆ่าฟัน เลือดไหลหลังรินแผ่นดินยังไหววันเหลือใครป้องกัน ลูกหลานฮุเซนฮุเซนอิบนี ลานท่านศาสดา ลูกหลานฮุเซนเป็นห่วงใจน้ำและพ้องสตรีถูกเขาย่ำยีให้ช้ำชอกใจ เป็นห่วงใจน้ำจะหาผู้ใด ช่วยเหลือปลอบใจ ให้หายเศร้าพลัน ไม่ช้าใจนับจะกลับมาพบหน้า พร้อมท่านศาสดาและฟาติมาฮุเซนอิบนี เลือดไหลหลั่งรินแผ่นดินยังไหววันเหลือใครป้องกันลูกหลานฮุเซนฮุเซนอิบนีอาลี แผ่นดินยังไหววันเหลือใครป้องกันลูกหลานฮุเซนห่วงสกีนา ลูกรักดังใจ แต่นี้ต่อไป ต้องไกลห่างกัน ห่วงสกีนา ลูกรักผูกพันโอ้ทุกคำวันเจ็บช้ำปวดใจ ไม่นานเท่าไรคงได้พบหน้า รอให้เจ้ากลับมาดื่มน้ำเย็นใจ ฮุเซนอิบนี ลานท่านศาสดาถูกเขาฆ่าฟันเลือดไหลหลั่งรินแผ่นดินยังไหววันเหลือใครป้องกันลูกหลานฮุเซนฮุเซนอิบนีอาลีหานกล้า ลานท่านศาสดาถูกเขา
ฆ่าฟันเลือดไหลหลั่งลินแผ่นดินยังไหววัน โอ้ฮุไซนา โอ้ฮุไซนา โอ้ฮุไซนาโอ้ฮุเซนจอมดวงใจบุตรของซาฮรอโอ้ฮุเซนจอมดวงใจบุตรของมุรตะดอโอ้ฮุเซนจอมดวงใจบุตรของซาฮรอโอ้ฮุเซนจอมดวงใจบุตรของมุรตะดอสุดที่รักเฝ้าฟูมฟักโอ้ซาฮรอ โลกก็รู้นี่แหละนะลูกของซาฮรอ โอ้ฮุไซนา โอ้ฮุซัยนาโอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุเซนดังดวงใจแห่งรอซูลุลลอฮ์โอ้ฮุเซนเจ้าดวงใจคนผู้มีอีมานโอ้ฮุเซนดังดวงใจแห่งรอซูลุลลอฮ์โอ้ฮุเซนเจ้าดวงใจคนผู้มีอีมานเมื่อเด็กน้อยนามฮุเซนมาสู่โลกดุนยาโอ้รอซูลุลลอฮ์แสนปลาบปลื้มใจ โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนาโอ้ฮุซัยนา ดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบีดังชีวาดังวิญญาของท่านนบีดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาของท่านนบีคอยประคองแรงตัวน้อยเข้าแม่แนบกายอ่านที่อกว่าสายน้ำของอัลลอฮ์ไซนา โอ้ไซนา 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 ดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาจากท่านนบีดังเทวดาดังดวงใจจากท่านนบีดังชีวาดังวิญญาจากท่านนบีโอ้รอซูลุลลอฮ์รักเจ้าล้านตา โอ้อุมมะของรอซูลนั้นเป็นเช่นใด โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนาโอ้ฮุซัยนา โอ้รอซูลดีใจนักยามเมื่อหลานมาลงมิมบัตตรงเข้ามาอุ้มไว้แนบกายโอ้รอซูลดีใจนักยามเมื่อหลานมาลงมิมบัตตรงเข้ามาอุ้มไว้แนบกายโอ้รอซูลุลลอฮ์แสดงให้เห็นกันว่าถ้าใครรักฉันจะต้องรักฮุเซนไซนา โอ้ฮุไซนา โอ้ฮุไซนาโอ้ฮุไซนา โอ้ท่านหญิงฟาติมารักฮุไซนาโอ้อาลีมุรตะดอรักฮุไซนาโอ้ท่านหญิงฟาติมารักฮุไซนาโอ้อาลีมุรตะดอรักฮุไซนาท่านทั้งสองมอบจิตใจรักฮุไซนา โอ้มุสลิมผู้ศรัทธานั้นเป็นเช่นใด โอ้ฮุไซนา โอ้ฮุไนะ พลันเหตุการณ์กลับเป็นแปลงอย่างน่าเศร้าใจ เมื่อรอซูลว่าฟัดไปยังไม่นานนานพลันเหตุการณ์กลับเป็นแปลงอย่างน่าเศร้าใจ เมื่อรอซูลว่าฟัดไปยังไม่นานนานพวกนายยิดคิดชั่วร้ายเริ่มแผนการเขาลดลามลุกทำลายอะห์ลุลบัยนบี โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนาโอ้ฮุซัยนา เขายังชิงวาซียัดกวาดล้างดินขายสิ้นไม่ให้มีเหลือวงวานเขายังชิงวาซียัดกวาดล้างดินขายสิ้นไม่ให้มีเหลือวงวานโอ้ท่านหญิงฟาติมาเป็นศพแรกทันใด พวกเลวเลยบาดุนยามันเขาฆ่าฟันโอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้อาลีฮัสซันฮุเซนเจ็บปวดหนาวใจ อะห์ลุลบัยต้องทรมานเพื่อรักษาธรรมโอ้อาลีฮัสซันฮุเซนเจ็บปวดหนาวใจ อะห์ลุลบัยต้องทรมานเพื่อรักษาธรรม ไม่ก้มหลังให้ผู้ร้ายได้อหังการมุ่งรักษาคุณธรรมแม้ต้องช้ำใจ โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา โอ้ฮุซัยนา
هيا حسينا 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 ดาบเอ๋ยจงเข้ามาฟันแทงฮุไซนาดาบเอ๋ยจงเข้ามาฟันแทงฮุไซนา ฮยาฮุไซนา ลี ฮยาฮุไซนาดาบเอ๋ยจงเข้ามา ฟันแทงฮุไซนาดาบเอ๋ยจงเข้ามา อันตัวข้านี้คือหลานชายรอซูรุลลอฮ์ อันตัวข้านี้คือหลานชายรอซูรุลลอฮ์ อันตัวข้านี้คือบุตรชายไฮดารอัลลอฮ์ อันตัวข้านี้คือบุตรชายอุมมีซะฮรอ ด้วยนามเหล่านี้แน่นอนคือฮะบีบอัลลอฮ์ไฮฮารุไซนา ไฮฮารุไซนาดาบเอ๋ยจงเข้ามาฟันแทงฮุไซนา ไซนา อย่าได้คิดทำร้ายตัวข้าฮุเซน มันคงได้เป็นเป็นเพียงฝันในอาใด แม้เจ้าจะมีมากไม่พ้นล้อมรอบตัวข้า นี่คือลูกหลานจอมราชันจอมทัพอิสลาม ตัวข้าความตายช่างหอมหวานสุดรั้งวิญญาณไฮอารุไซนา ให้ฮารุไซนาดาบจงเข้ามา ดาบจงเข้ามา นาเสือเกาะตัวนี้แน่นอนคือเสือเกาะรอซูล เสือเกาะตัวนี้แน่นอนคือเสือเกาะรอซูล ผ้าโพกพื้นนี้แน่นอนคือผ้าโพกรอซูล ดาบสะพายนี้แน่นอนนั่นคือซุลฟิกอร มาฆ่าตัวนี้แน่นอนยิ่งคือซุนจานา ด้วยสิ่งเหล่านี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไฮฮารุไซนา ลีไฮฮารุไซนา ไฮฮารุไซนา ดาบจงเข้ามา วันอาชูรอยาฮุเซนบนซุนจานา วันอาชูรอยาฮุเซนบนซุนจานา ชูอัลกุรอานเข้าประจันบานกองทัพมาร ฆ่าศัตรูตายจนเรามารใช้เล่ทุบาย ก้อนหินใหญ่นั้นควางใส่หน้าลมดินบนทราย รูยิงธนูพุนร่างกายใช้หอกเข้าแทง ดาบซ้ำฟันแทงโอบาดแผลมากมายชะกัน ด้วยพันเหล่ามารเข้าเหยียบแขนขายาฮุเซน ด้วยพันเหล่ามารเข้าเหยียบแขนขายาฮุเซน ดูนั่นเจ้าชิมเขาก็ศีรษะยาฮุเซน เชือดคอฮุเซนจนขาดวิเลือดพุ่งกระจาย เชือดคอฮุเซนจนขาดวิเลือดพุ่งกระจาย เลือดนองบนทรายจารึกคำข้ารักอัลลอฮ์ฮายฮารุไซนา ลีฮายฮารุไซนา
صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليك منا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليك. السلام عليك يا وارث آدم صفة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله.
السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، يا مولاي يا مولاي، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مضلهم ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن بإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. أما مضطر إذا دعاه، أما يجيب ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه.
أما يجيب المضطر إذا دعاه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حميد بحق محمد، يا علي بحق علي، يا فاطر بحق فاطمة، يا محسن بحق الحسن، يا ذا الإحسان بحق الحسين، وبحق تسعة المعصومين من ذرية الحسين. สิบครั้งพร้อมๆกันยาอัลลอฮ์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 ยา อัลลอฮ์ข้าแต่อัลลอฮ์ด้วยบารมีท่านศาสดาและครอบครัวท่านศาสดา ขอพระองค์ทรงโปรดประทานเตาฟิกในการมีความเชื่ออะกีดะห์ที่ถูกต้อง และการประดับประดาตนด้วยจริยธรรมอันสูงส่งและการปฏิบัติกุศลกรรมให้แก่พวกเราด้วยเถิดยออัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงโปรดให้การปรากฏกายของวลีของพระองค์วลีผู้ยิ่งใหญ่ของพระองค์มะฮดีอัจลัลลอฮ์ตะอาลาฟะรุชชะรีฟได้ปรากฏขึ้นในเร็ววันเพื่อให้มนุษยชาติได้รอดพ้นจากความเลวร้ายที่กำลังคุกคามพวกเขาอยู่ในขณะนี้ด้วยเถิดยออัลลอฮ์ ข้าแต่อัลลอฮ์ปัญหาของรัฐอิสลามแห่งอิหร่านปัญหาอันเกิดจากการกดดันและการคว่ำบาตรของประเทศที่อยุติธรรมทั้งหลายปัญหาของปวงบ่าวของพระองค์ปัญหาของเยาวชนคนหนุ่มสาว ทั้งที่รวมอยู่ใน Husainiyah แห่งนี้และทั้งที่อื่นทั้งในด้านวัตถุและในด้านจิตวิญญาณนั้นขอพระองค์ทรงโปรดขจัดปัดเป่ามันให้พ้นไปภายใต้ร่มเงาแห่งความเมตตาของมหดีของพระองค์ด้วยเถิดยออัลลอฮ์ ดวงวิญญาณของบรรปวงผู้ศรัทธาชนทั้งหลายบรรดามารอเจตักลิดในอดีตท่านอิหม่ามโคเมนีผู้ล่วงลับบรรดาชูฮาดะในทุกๆสนามสมรสมรภูมิรบเพื่อปกป้องอิสลามปกป้องเกียรติยศของความเป็นมุสลิมนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฟื้นคืนชีพพวกเขาพร้อมกับอิหม่ามฮุเซนและบรรดาชูฮาดะในกัรบาลาได้เถิดยออัลลอฮ์ โอ้และโปรดทรงให้ปัจจัยยังชีพทั้งที่จำเป็นต่อร่างกายและจิตใจของพวกเราขยายมันให้กว้างขวางและเถิดยออัลลอฮ์ โปรดทรงให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีและมีจิตวิญญาณที่ปราศจากแรงบันดาลใจที่โสมมและความรู้สึกที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยเถิดยออัลลอฮ์ ยออัลลอฮ์หากเราถูกจัดอยู่ในกลุ่มชนที่อับโชคแล้วขอพระองค์ทรงลบชื่อของพวกเราออกจากกลุ่มคนพวกนั้นและโปรดทรงบันทึกชื่อของเราไว้ในกลุ่มผู้โชคดีและผู้ประสบความผาสุกด้วยเถิดเพราะแท้จริงพระองค์ได้ตรัสไว้ในคัมภีร์ของพระองค์แล้วว่าพระองค์จะทรงลบสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และจะทรงคงไว้ในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์บินนบีวะอาลัยฮิสศอลาวาต มาตอาเลมุฮัมมัด
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.